มาดูโจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้น ปี หกเจ็ด ข้อ สิบสี่ กันนะครับ ก็เขาบอกว่าในเดือนพฤศจิกา พศสองห้าหกเจ็ดเนี่ยอัตราส่วนระหว่างเงินเดือนของส้ม ต่อเงินเดือนของกล้องนะครับ เป็นแปดต่อเจ็ดนะ นี่คือเดือนแล้วครับ เดือนพฤศจิกานะครับ เงินเดือนนะที่เขียนไว้ก่อนว่า เงินเดือนนะครับ เงินเดือนของส้มต่อกล้องเนาะส้มต่อกล้องนะครับ เขียนไปว่า ส้มต่อกล้อง ก็คือเท่าไหร่ครับ แปดต่อเจ็ด แปดต่อเจ็ด แล้วก็เขาบอกว่าอะไรต่อ อัตราส่วนระหว่างรายจ่ายต่อเดือนของส้มต่อรายจ่ายต่อเดือนของกล้องเนี่ย เป็น สิบแปดต่อสิบห้าครับ รายจ่ายที่เขียนไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับว่า รายจ่ายนะครับรายจ่าย ของส้ม ต่อรายจ่ายของกล้องนะครับ ส้มต่อกล้องเนี่ยเป็น สิบแปดต่อสิบห้านะครับแบบนี้นะ ทีนี้เขาโจทย์เนี่ยเขาให้มาในลักษณะของอัตราส่วนนะครับ แต่ว่าเวลาจะเอาไปใช้จริงๆเนี่ยเราต้องใช้ในลักษณะของเปลี่ยนหน่วยเป็นบาทให้เรียบร้อยนะ ดังนั้น มันจะต้องมีตัวเลขอะไรสักอย่างที่เอามาคูณกับในส่วนอัตราส่วนนะครับ ถึงจะได้ออกมาเป็นตัวเลขจริงๆที่เป็นบาทนะครับ ก็พี่ลองคิดว่าเอาเป็นตัว A แล้วกันนะคูณในส่วนของเงินเดือนนะครับ น้องก็จะได้ในส่วนของส้มเนี่ยส้ม เงินเดือนส้มก็จะได้เป็น แปด เอ นะครับตรงนี้นะ แปด เอ ส่วนเงินเดือนของกล้องก็คือ เจ็ด เอ ที่เอาตัว A คูณแล้วกันนะ อัตราส่วนของเงินเดือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายจ่ายเนี่ย เอาตัว B แล้วกันนะ B คูณก็ สิบแปด บี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิบห้า บี เนาะ ได้มาแบบนี้แล้ว แล้วก็ทำไงต่อดี อ่านโจทย์ต่อนะครับ เขาบอกว่าในเดือนนั้นทั้งส้มและกล้องเนี่ยส้มและกล้อง เขามีเงินเก็บ เงินเก็บก็คือหาจากอะไรครับ หาจากการเอา รายได้ลบรายจ่าย นั่นคือเงินเก็บนะครับ เงินเก็บแต่ละคนเป็น ห้าพันเนาะ ทีนี้ก็ง่ายแล้ว เราสามารถได้สมการมาแล้ว ก็คือเอาเงินเดือนของส้ม ส้มนะ เงินเดือนของส้ม แปด เอ ลบรายจ่ายของส้มก็คือ สิบแปด บี นะครับ ลบกันแล้วจะมีค่าเป็น ห้าพัน บาท นี่คือเงินเก็บ ตั้งเป็นสมการหนึ่งไว้ก่อนเลยนะ อ่า แล้วก็ ในส่วนของกล้องก็เหมือนกันเลย ก็เหลือเงินเก็บเท่าไหร่ ห้าพัน เท่ากันเนาะ เราก็เอา เจ็ด เอ นะครับ นี่คือรายได้ของกล้อง เจ็ด เอ นะ เจ็ด เอ ลบกับอะไรครับ ลบกับ สิบห้า บี นะครับ ได้ออกมาเป็น ห้าพัน เหมือนกันเลยนะ อ่า ตรงนี้เราก็จะได้สมการหนึ่งกับสมการสองมาแล้วนะ เดี๋ยวเราหา A กับ B ให้ได้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนในส่วนของ เงินเดือนของส้ม เงินเดือนของกล้อง เป็นในส่วนของบาทได้นะครับ แล้วก็รายจ่ายกลายเป็นบาทได้นั่นเอง มาลองหากันดูนะครับ เอาสมการที่หนึ่ง เดี๋ยวทำไงดี พี่รู้สึกว่าพี่จะเปลี่ยนตัว A เข้ากันนะครับกำจัดตัว A นะครับ ก็เอาสมการที่หนึ่งเนี่ยคูณเจ็ดเข้าไปนะคูณเจ็ดเข้าไปก็เจ็ด แปดเป็น ห้าสิบหก เอ นะครับ แล้วก็ สิบแปดคูณเจ็ดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก b เท่ากับ เจ็ดคูณ ห้าพัน ได้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ตรงนี้ตั้งสมการสามนะครับ ถัดไปนะครับ สมการที่สองเนี่ยน้องก็เอา ในส่วนของ สมการที่สองคูณด้วยแปดแล้ว ก็จะได้ ห้าสิบหก เอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ แปดคูณสิบห้าได้เป็น ลบหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะแล้วก็ b นะครับ เท่ากับอะไรครับ แปดคูณห้าพันได้ สี่หมื่น ตัวนี้ก็สมการที่สี่นะ ได้มาแล้วทำไงต่อดี แก้สมการนะครับ ก็เอาสมการสี่ลบสมการสามนะ สมการสี่ลบสมการสามก็ได้เป็นเท่าไหร่ หก บี นะครับ เท่ากับ ห้าพัน ทีนี้น้องก็ย้ายเลขหกไปหารนะครับ ก็จะได้ว่าอะไรครับ b ของน้องเนี่ยได้เป็น ห้าพันส่วนหกมันไม่ลงตัวนะครับ นั้นพี่ก็จะค้างไว้แบบนี้ก่อนนะค้างไว้แบบนี้ก่อนถือว่าเราได้ตัว b มาแล้ว ตรงนี้นะครับ เขียนไว้นะครับ ได้ b มาแล้ว พอได้ b มาแล้วทำไงต่อล่ะ ก็ไปหา a ไงหา a หา a ได้ยังไง ถ้าเราจะหา a นะครับ เราก็ทำการแทนแล้วกันนะครับ แทนตัว b ของเราเนี่ยในสมการไหนก็ได้นะหนึ่งหรือสองก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ขอเลือกแทนลงในสมการหนึ่งแล้วกันนะครับลุยเลยนะครับ ก็ เขียนว่าแทน แทน b เท่ากับ ห้าพัน ส่วนหกเนี่ย ในสมการ ในสมการหนึ่งแล้วกันนะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็ได้เป็น แปด เอ ลบกับ แปด คูณกับ ห้าพัน ส่วนด้วยหก แล้วก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็น ห้าพัน เนาะ โอเค ก็ลองแก้สมการหา a กันดูนะครับ ตัวนี้ตัดได้นะ หก สามสิบแปด ก็จะได้เป็น แปด เอ ลบกับเลยครับ สามคูณกับ ห้าพัน ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับ ห้าพัน นะครับ ย้ายข้างไปน้องก็จะได้ว่า แปด เอ เนี่ยเท่ากับ สองหมื่น ย้ายแปดไปหารนะเราจะได้ตัว b ออกมาแล้ว a ของเราเอ้ยเราจะได้ตัว a ออกมาแล้ว b เราได้แล้วดีกว่านะ เอาแปดไปหารได้ a นะครับ ก็คือได้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นี่ก็คือตัว a นะ ทีนี้พอได้ a กับ b แล้วก็สบายใจแล้วนะครับ สบายใจแล้ว ตอนนี้ได้ a กับ b แล้ว ไป ดูโจทย์กันนะครับ ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าเงินเดือน เงินเดือนตรงนี้เป็นของเดือนอะไรครับ เป็นของเดือน พฤศจิกาใช่ไหมครับต้นของเดือนพฤศจิกาอ่าใช่เงินเดือนตรงนี้เป็นเดือนพฤศจิกานะ โจทย์เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าถ้าเดือนธันวา ธันวาพฤศจิกาธันวาคือเดือนถัดไปนะครับ ถ้าเดือนธันวาเป็นไงครับเดือนธันวา ขอแบ่งนิดนึงอ่ะเดือนธันวา เดือนธันวาเนี่ยกล้องเขาหารายได้เพิ่มขึ้นจนเงินเดือนเท่าส้มเนี่ย อ่ะเราก็ลองดูสิว่า กล้องหาเงิน จนเงินเดือนเท่าส้มหมายความว่าอะไรเนี่ย กล้องหาเงินจนเงินเดือนเท่าส้มอ่ะลองดูว่าส้มเงินเดือนเท่าไหร่ ส้มเงินเดือนเท่าไหร่ ส้ม ส้มเงินเดือนเท่าไหร่ครับ เงินเดือนของส้มก็คือ แปด เอ เนาะ น้องก็แปดคูณ เอ เอ น้องหามาได้ สองพันห้าร้อย ก็แปดคูณ สองพันห้าร้อย ก็จะได้ออกมาเป็น สองหมื่น นะครับ นี่คือ เงินเดือนของส้มซึ่งเขาบอกว่ากล้องเนี่ยเขาหา หาเงินนะครับเงินรายเดือนเพิ่มขึ้นจนมีเท่ากับส้มแล้วหมายความว่าตอนนี้กล้องเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ครับ กล้องเงินเดือนเท่าไหร่ ปัจจุบันนะนี่ปัจจุบันนะกล้องเงินเดือน สองหมื่น นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ากล้องกับส้มเงินเดือนเขาเท่ากันแล้วตอนนี้ แต่ทีนี้ โจทย์เขาบอกว่ากล้องเงินเดือนเท่าเดิมก็จริงแต่รายจ่ายของกล้อง ไม่ใช่กล้องเนี่ยเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ารายจ่ายของกล้องเขาเท่าเดิมน้องก็ไปดูว่ารายจ่ายกล้องเนี่ยเท่าไหร่ รายจ่ายกล้องก็เป็น สิบห้าคูณ B ใช่ปะกล้อง รายจ่ายเท่าไหร่ครับ สิบห้าคูณ B นะครับอ่ะลองดูนะครับ สิบห้าคูณ B B ก็คือ น้องหามาได้ ห้าพัน ส่วนหกใช่ปะ ลองตัดกันดูสิ สาม สอง หก สาม ห้า สิบห้านะครับ สอง หนึ่ง สองตัวนี้ได้ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ คูณกันได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่ะแล้วโจทย์ถามว่าอะไรเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยกล้องเขามีเงินเก็บคิดเป็นธนบัตร ใบละร้อยเนี่ยมีอยู่กี่ใบนะน้องก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่าเงินเก็บกล้องเนี่ยจะเหลือกี่บาทจากการที่เอาเงินเดือนของกล้อง สองหมื่น บาทเนี่ยลบกับรายจ่ายของกล้องก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ลองดูดิว่าเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ของกล้องนะครับ กล้องเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ กล้องที่เขียนคำว่ากล้องเลยนะกล้องเหลือ เงินเท่าไหร่ครับ น้องก็สองหมื่นเนี่ยลบกับอะไรออกไปลบกับรายจ่ายก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ ได้ออกมาเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตอบยังไม่ได้นะครับ เขาถามว่าเป็นธนธนบัตรใบละร้อยเนี่ยกี่ใบ ก็ทำไงดี ตอบนะครับก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย ทำไง หารร้อยไงอ่าน้องก็จะได้ออกมาว่าได้เป็นกี่ใบครับ ได้เป็นได้เป็นเจ็ดสิบห้าใบ เจ็ดสิบห้าใบนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบเจ็ดสิบห้านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับข้อที่ สิบสี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ